ดูตามไปดูตามไปดูอยากจะรู้ก็ตามไปดูอยากจะรู้ดูไม่ดู ชา
As I stood up on the clouds, singing Allah's praises out loud.
เรียน ท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่เคารพ ท่านผู้ว่าเป็นห่วงอนาคตของชาติไหมคะ หนูเป็นเด็กชานเมืองกรุงเทพ ที่ต้องเดินทางไปเรียนที่ใจกลางกรุงเทพแทบทุกวัน หนูต้องรีบออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้า เพราะรถติดมากค่ะ เมื่อก่อนถนนแถวบ้านมีอยู่สองเลน รถติดมาก แต่ตอนนี้มีสี่เลน รถก็ยังติดอยู่ เพราะรถวิ่งได้แค่สองเลนเหมือนเดิม ทำไมนะหรือคะ ก็เพราะผู้ใหญ่ทั้งหลายใช้ถนนเป็นที่จอดรถ ที่ขายของยังไงคะ ถ้าท่านผู้ว่าเป็นห่วงอนาคตของชาติ หนูอยากขอให้ท่านช่วยจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะ ถ้าท่านนายกบอกท่านว่าไม่มีงบ เอาแท็บเล็ตหนูไปขายก็ได้ค่ะ หนูยอม ขอแค่ รถไม่ติดก็พอค่ะ จุ๊บจุ๊บ
Tuhanku, ampunkanlah segala dosaku.